โอเค วันนี้นะคะตอนนี้เป็นกิจกรรมกลางแจ้ง คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆเล่น กติกาคือให้เด็กๆหยิบส่งกลวยให้เพื่อน ส่งไปส่งไปเรื่อยๆ คนที่ได้กลวยอยู่ข้างหน้าหนูก็ส่งไปให้เพื่อนเรื่อยๆนะคะ เลยนะ เมื่อกี้เราวางแผนไปแล้วนะ หนึ่งสองสามเริ่ม เร็ว เอาเร็วเร็ว เร็ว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 ใครชนะใครชนะเพื่อน ร้อยค่ะจัดแถวให้เรียบร้อยก่อน พร้อมไหมคะ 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 กิจกรรม
ไอ้จิ้ว
วางลูกบอลตามสีที่กำหนดนะคะ นี่คือลูกบอลค่ะสีที่ครูกำหนดไว้แล้ว แล้วให้เด็กๆเลือกลูกบอลแล้วก็มาวางให้ตรงกับสีนี้ ถ้าเกิดว่าคนข้างหน้าเราวางผิดตำแหน่ง คนที่ต่อไปคนถัดไปที่จะมาวางสามารถแก้ไขให้เพื่อนได้
โอ้
เข้าใจไหม
โดดเลย
โอเคไหม เราจะเริ่มแล้วนะ
ไม่ได้
หนึ่งสองสามเริ่ม
อุ้ยโดน โดนครับ
เอ้าเขาจ้ามา
เฮ้ย
ห้ามเกินเส้นเหลือง
มาเล่นกันเถอะ ไอ้จิ๋วเออเราดู อันนี้น่าสนุกแล้ว
แก้ให้เพื่อนได้นะลูกอ่ะ
น่าจะตก เข้าแล้ว
ดูด้วยนะดูด้วยนะในแถว
ตั้ง
อ่ะหนูวางแล้วหนูไปเลยลูกไปต่อหลังเลย
อุ้ยโดน
อาชาติมา อาชาติมาเพื่อนไปแล้ว
เหลือง
ตรงไหนเขียวอยู่ตรงไหน
เหลืองเอาไว้ตรงกลางเขียว
เขียวอยู่ตรงไหนลูกเนี่ยเขียวมีสองลูกอ่ะ
เอาเขียว ไว้ตรงกลาง
โอเคอ่ะไปต่อหลังไปต่อหลังเร็ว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 
มันมาเลย เลย
เอาชมพูมีอันเดียวนะข้าวเจ้า อ่ะ
อุ้ยต้อง
โอเคไปต่อหลังไปต่อหลังค่ะไปต่อหลัง
เฮ้ย
แก้ไหมแก้ไหม
เอาเหลียไว้ตรงนั้น เหลียไว้ตรงนั้น เอาเหลียไว้ตรงนั้น
อ่ะไปต่อหลังเอามาตัวเองมา อ่ะเหมือนยังเหมือนยังมีอะไรผิดแปลกไปไหม อ่ะโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ ฝั่งที่ชนะเมื่อกี้ครูอ้อสังเกตพร้อมกันเลยนะ เมื่อกี้เนี้ยค่ะเสร็จพร้อมๆกันเลยเพราะว่าทีมนี้พอ ใครนะเนเน่มาจัดเรียงใหม่เมื่อกี้ค่ะมีคนวางผิด ทีนี้เมื่อกี้ครูอ้อคิดว่าน่าจะพร้อมกันนะโอเคนะเดี๋ยวทีนี้เราจะอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สอง พร้อมไหมคะ
ครูยุถอยหลัง
พร้อมไหมคะ
ครูยุถอยหลังไปนิดนึงโอเค
กิจกรรม วางลูกบอลตามสีที่กำหนดนะคะนี่คือลูกบอลถาดสีที่ครูกำหนดไว้แล้วแล้วให้เด็กๆเลือกลูกบอลแล้วก็มาวางให้ตรงกับสีอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนข้างหน้าเราวางผิดตำแหน่ง คนที่ต่อไปคนถัดไปที่จะมาวางสามารถแก้ไขให้เพื่อนได้ เข้าใจไหม โอเคไหม เราจะเริ่มแล้วนะ 1 2 3เริ่ม
อุ้ยโดน
เอ้าข้าวเจ้ามาติลูก ห้ามเกินเส้นเหลืองนะคะ ยังไง ยังไง ยังไงอันไหนผิดแก้ให้เพื่อนได้นะลูกอ่ะ ดูด้วยนะดูด้วยนะในถาดเป็นสีอะไรอยู่ตรงไหนอ่ะหนูวางแล้วหนูไปเลยลูกไปต่อหลังเลย อาชาติมา อาชาติมาเพื่อนไปแล้ว
เหลือง
เขียวอยู่ตรงไหนเขียวอยู่ตรงไหน
เหลืองเอาไว้ตรงกลางเขียว
เขียวอยู่ตรงไหนลูกเนี่ยเขียวมีสองลูกอ่ะ
เขียวไว้ตรงกลาง
โอเคอ่ะไปต่อหลังไปต่อหลังเร็ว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 
มันเลย เลย
เอาชมพูมีอันเดียวนะข้าวเจ้า อ่ะ ไปต่อหลังไปต่อหลังค่ะไปต่อหลัง
เอาเห
แก้ไหม
รียญไว้ต้นน้ำ เหรียญไว้ต้นน้ำ เอาเหรียญไว้ต้นน้ำ
อ่ะไปต่อหลังเอามาตัวเองมา อ่ะเหมือนยังเหมือนยังมีอะไรผิดแปลกไปไหม อ่ะโอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ ฝั่งที่ชนะเมื่อกี้ครูอ้อสังเกตพร้อมกันเลยนะ เมื่อกี้เนี้ยค่ะ เสร็จพร้อมๆกันเลย เพราะว่าทีมนี้พอ ใครนะเนเน่มาจัดเรียงใหม่เมื่อกี้ค่ะ มีคนวางผิด ทีนี้เมื่อกี้ครูอ้อคิดว่าน่าจะพร้อมกันนะโอเคนะ เดี๋ยวทีนี้เราจะอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สองนะคะอันนี้เป็นซ้อมๆไปก่อน เอาใหม่นะสามเริ่ม
ไปไปไปเร็วไป
เร็วเร็ว
มา ไปเจ้า ไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มี
เอ้ยแตงโมแตงโมมาได้ไง เพื่อนยังไม่เสร็จ อ่ะเพื่อนเสร็จแล้วมาถึงจะมาได้ลูก
มีนาเร็วเร็วสิ มีนาเร็ว
อ่ะมีนาเสร็จแล้วไปต่อหลัง
แม่เร็วไปเร็ว ไป
อ่ะ
ไป
อันนี้มีผิดสีอยู่นะอันเนี้ยข้างเนี้ย
ไป
เออ
ไป เร็ว
อ่ะโอเค
นี่ดีจ้ะ
อ่ะเร็วเร็วเอาแตงโมแตงโมไม่เดินมาละคะลูก
ผ่านแล้วอันนึง
สีอะไรลูกแตงโม อ่ะไปต่อหลัง ต่อหลังข้างนี้ยังผิดอยู่
เหลืองเหลืองเหลือง
เย้ ได้ผู้ชนะแล้วข้างนี้ชนะแล้วค่ะ โอเค เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยนั่ง